สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วครับผม กับบรรยากาศ2
ริมฝั่งทางรถไฟ
สายเหนือนะครับเนาะ EP นี้นะครับผมก็สิเป็น EP ระหว่าง เด่นชัยบ้านปิ่นนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ต่อจาก EP ที่3นะครับเนาะ ครับผม เด่นชัยบ้านปิ่นนะครับผมเขตรอยต่อสิ้นสุดของ เด่นชัยนะครับผมมุ่งหน้าขึ้นสู่สถานีบ้านปิ่นนะครับผมซึ่งเป็นสถานีรถไฟตั้งแต่ ยุคสมัยสงครามโลกนะครับผม นี่ครับผมระหว่างริมทางรถไฟนี่ก็สิเจอ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นภูเขาหรือว่าแม่น้ำนะครับผม ทางรถไฟก็สิ ตัดเลียดไปนำแม่น้ำนะครับเนาะแม่น้ำยมนะครับผม นะครับผมบรรยากาศทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับผม
ก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องครับ ก็เราออกมาจากสถานี เด่นชัยนะครับผมสถานีต่อมาก็จะเป็นสถานีแก่งหลวงนะครับเนาะ ก็ห่างกันบ่ไกลปานใดครับผมแต่ว่า ระยะที่เราเดินทางมาสิผ่าน เป็นช่วงเขานะครับเนาะสิมีบรรยากาศที่สวยงามครับผม เราก็ได้เข้าสู่เขตของ สถานีแก่งหลวงนะครับเนาะ ถ้าเรานั้นมาขึ้นมาทางบ้านปิ่นจากเด่นชัยนะครับเนาะจะอยู่ฝั่งทางขวามือนะครับเนาะ สิมีถ้ำครับผมสิมีถ้ำเหมือนจะแบบเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะอยู่ไม่ไกลจาก สถานีนะครับเนาะของสถานีแก่งหลวงนะครับผม เหมือนสิเป็นถ้ำใหญ่เลยพี่น้องครับผมแต่ว่าที่ผมสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาพอเราเดินทางมาฮอดสถานีแก่งหลวงก็ มีขบวนรถไฟเพิ่นสิมาหลีกกันพอดีเลยครับพี่น้องก็พอดีเราได้พักเนาะครับเนาะ แล้วก็เบิ่ง รถไฟหลีกกันครับผมที่สถานีแก่งหลวงเนาะครับเนาะ ก็พอดีได้พักพร้อมครับผมฮ้อนนะครับผมมื้อที่ถ่ายทำนะครับเนาะแล้วสงกรานต์ใหม่ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรถไฟสวนกันครับผมที่สถานีแก่งหลวงเนาะครับเนาะ พอดีถือโอกาสนะครับโอกาสไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับเนาะมา ฝากพี่น้องพอดีครับผมในช่วงเวลาพักพอดีครับ สำหรับรถไฟขบวนนี้ก็มุ่งหน้ามาจากเชียงใหม่เด้อพี่น้องเด้อไหลลงมาครับผม ก็สิมาสวนกันกับรถไฟที่พุ่นล่ะครับผมมาจาก กรุงเทพพุ่นล่ะครับผม ก็มาตรงจังหวะหลีกตรงนี้พอดีครับผมอันนี้ก็เป็นพี่น้องเพิ่นสิมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับเนาะ จากต้นทางที่เชียงใหม่นะครับผม โอ้ขบวนยาวเลยครับพี่น้องรถไฟขบวนนี้ครับผม สักพักหนึ่งก็เป็น รถไฟ ขาขึ้นเนาะครับเนาะ มุ่งหน้าจากพุ่นนะครับกรุงเทพนะครับผม ขึ้นถึงเชียงใหม่นะครับเนาะ สวนกันแล้วครับผม โอ้ผู้คนหลายเด้อพี่น้องครับผมเพิ่นใช้งานรถไฟนี่ที่แบบ เดินทางด้วยรถไฟเนาะครับเนาะยังนิยมกันหลายนะครับผม ถือว่ายังได้รับความนิยมหลายอยู่พี่น้องครับผมสำหรับการเดินทาง ด้วยรถไฟเนาะครับเนาะ อ้าวเสร็จดินรถไฟหลีกกันแล้วพี่น้องเราก็ เดินทางต่อครับผม มุ่งหน้าสู่บ้านปิ่นครับผม เบิ่งบรรยากาศสองฝั่งทางต่อครับพี่น้อง ช่วงหน้าแล้งนี่ก็สิแห้งๆแหน่พี่น้องครับผม แต่ก็ยัง <coughs> งามแหน่อยู่ดอกครับผม ก็ยังได้เห็นอยู่ยังมี เห็นสวนเห็นหยังเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้ยคักแล้วล่ะ ข้ามมาฝั่งทางพี้ก็สิเป็นหลากหลายเด้พี่น้องครับผม ก็สิมีพวกสวนส้มสวนส้มโอหรือว่า แก้วมังกรหรือว่านี่ครับผมลำไยเนาะครับเนาะ มะม่วงก็ไผ่หมู่นี้ล่ะครับผมโอ้หลากหลายครับผม นี่ก็สวนส้มเลยพี่น้องครับผมเบิดลูกเขาเลยนี่ โอ้เป็นตาอยู่คักครับผม พู้นเถียงเพิ่นอยู่เทิงยอดพู้นครับผมพี่น้อง เป็นตาออนซอนหลายครับผม ก็ถัดมานะครับบ่ไกล ก็เราก็สิมาเจอนี่แหละครับผมเป็นสะพานนะครับที่มีความยาวเด้พี่น้อง สะพานตัวนี้ ที่มีความยาวน่าสิเป็นข้ามแม่น้ำยมหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจเนาะตัวนี้ครับอันนี้บ่มีข้อมูลนะครับผม แต่สิ่งที่สังเกตครับพี่น้องครับผม ถ้าเรา มุ่งหน้าขึ้นไปทางบ้านปิ่นเนาะครับเนาะเรามาจากทางเด่นชัยครับผม ฝั่งทางซ้ายมือนะครับพี่น้องครับผมสิเห็นเป็นเหมือนตอม่อสะพานนะครับผม แต่บ่แน่ใจว่าเป็นตอม่อสะพานทางรถไฟหรือว่า เป็นตอม่อตั้งแต่ตอนใดสร้างตอนใดนี่อันนี้ ผมยังบ่มีข้อมูลเนาะครับเนาะนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ยัง บ่มีข้อมูลให้พี่น้องเนาะครับเนาะแต่รู้สึกว่าสิเก่าแล้วล่ะโดนแล้วล่ะครับผม นะครับใหญ่เด้พี่น้องครับผมอยู่กลางน้ำแล้วก็ ทอดออกไปทางพู้นเลย สองฝั่งเลยล่ะ เป็นตอม่อขนาดใหญ่เนาะครับเนาะบ่รู้ว่าสร้างแต่ตอนใดเดี๋ยว ถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวจะมา เพิ่มเติมให้พี่น้องทีหลังเนาะครับเนาะ สำหรับ ตอม่อนี่ครับผม คู่กันเลยครับผมกับสะพานของรถไฟนะครับเนาะ ครับผมยาวเด้พี่น้องครับผมบ่แม่น สั้นๆครับผม เป็นสะพานที่มีความยาวเลยทีเดียวล่ะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เก็บงานแล้วก็ต่อเนื่องพี่น้องครับผมเดินทางต่อครับผมนี่ครับมาฮอดนี่ก็ สวนส้มสวนบักขามสวนส้มโอพี่น้องหลากหลายครับผมปลูกกันแบบว่า ปลูกได้แทบทุกอย่างก็ว่าได้คือกันครับผมมาทั้ง ระยะที่ว่า แก่งหลวงมาบ้านปิ่นเนาะครับเนาะ สวนเพิ่นแน่นเลยครับผมสองฝั่งทางเลยครับเนาะโอ้เขียวงามครับผมนี่ขนาดหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คือสิอู้ยคักครับผม พอเราออกจากแก่งหลวงมาบ่ไกลพี่น้องครับผมมาสักระยะเนาะครับเนาะ ก็สิมา เจอกับ บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นสถานีหรือบ่ผมบ่แน่ใจเนาะ เป็นห้วยแม่ตาเนาะครับผมเป็นเขตของห้วยแม่ตาครับผม บ่รู้ว่าเพิ่นจอดหรือบ่เนาะครับพี่น้องแต่ว่าเห็นเป็นเหมือนเป็นศาลาน้อยครับผม ศาลาน้อยหลังหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ครับผม อยู่ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็เป็น ทางข้ามครับพี่น้องครับผมสำหรับห้วยแม่ตาเนาะครับเนาะ ก่อนระยะเราสิไปหาบ้านปิ่นนะครับผม นี่ครับเป็นหมู่บ้านในภูเขาเลยพี่น้องถือว่าเป็นหมู่บ้านในหุบเขาเลยล่ะครับผมอยู่ทางในนะครับเนาะ ครับบรรยากาศธรรมชาติสองฝั่งทางนี่ก็ยังสวยงามพี่น้องครับผม สำหรับสองฝั่งเขานี่ก็สิเป็นพวก ป่าซางเนาะครับเนาะป่าไผ่นะครับพี่น้องแล้วก็เป็น พืชไม้นะครับผมนานาพันธุ์นะครับผม เป็นพวกกล้วยป่าพวกนี้ครับผมนี่ครับ ป่าซางนะครับเนาะทั้งสองฝั่งเลย มีความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับผมนี่ครับ มาโซนนี้สิเป็นไฟอยากเข้านี่แหละครับพี่น้องครับผม ก็ได้ออกมาจากเขานะครับเนาะ ใกล้สิฮอด สถานีบ้านปิ่น นะครับผม พอหลุดเขามาก็เป็น เกษตรเนาะพี่น้องครับเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดไร่ล่ะครับผม อาจจะเป็นไร่ข้าวโพดหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะเดี๋ยว มีโอกาสถ้ามาช่วงเพิ่นเพาะปลูกเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับผม ก็เป็นเกษตรนะครับเนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็ยังเฮ็ดเกษตรกันหลายอยู่ครับผม แต่ว่ามาช่วงนี้ ไฟอยากเข้าหลายพี่น้องครับผมทางพี้เนาะไฟไหม้ครับผม เห็นเถียงนาไหม้ ฮ้วยบ่แม่น2-3หลังพี่น้องก่อนสิฮอด บ้านปิ่นครับผม ไฟป่าคือไฟป่าเมี้ยนเถียงเพิ่นคือจั่งใดบุครับพี่น้อง ก็สำหรับแดงๆหลักแดงๆนี่ถ้าพี่น้องเห็นนี่ก็ ให้รู้เลยว่าเพิ่นเป็นหลักที่ว่าเพิ่นกั้นบ่ให้ชาวบ้านเอารถข้ามนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นย้านมีอันตรายนะครับผม เกิดว่ารถไฟมานะครับเนาะอันนี้เพิ่นเอามากั้นไว้นะครับผม ใกล้สิเข้าประแจของบ้านปิ่นแล้วครับผม สำหรับสถานีบ้านปิ่นนี่ก็เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่นะครับผมเป็นสถานีตั้งแต่สมัย สงครามโลกนะครับพี่น้องครับผม ที่ยัง ใช้งานอยู่แล้วก็ เป็นสถานีใหญ่นะครับเนาะที่ว่ามีชาวบ้านหรือว่ามีพี่น้องเพิ่นมา ใช้บริการนะครับผม ยังหลายอยู่ครับผมสถานีบ้านปิ่นก็เป็นสถานีที่ว่ามีประวัติ มายาวนานเนาะพี่น้องเนาะมาแต่โดนแล้วครับผมกับพี่น้องครับ ถ้าอยากรู้ประวัติเพิ่นก็ไป ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะสำหรับสถานีบ้านปิ่นนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับพี่น้องครับผมสำหรับ ระยะของ เขตรับผิดชอบของจังหวัดแพร่นะครับผม ก็ต่อไปก็เราก็จะไปเจอกันของเขต รถไฟลำปางเนาะครับ ก็สิเป็นเขตรับผิดชอบของลำปางนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าสำหรับเขตลำปางนี่เรา สิเจอสถานีใดแหน่ที่เรายังบ่รู้แล้วก็สิเจอธรรมชาติ งามปานใดเนาะครับเนาะของสองฝั่งริมทางรถไฟเนาะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับเนาะ ที่มีกันตลอดมานะครับผมที่คอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับเนาะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับผมของคนเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ ส่วนสายหากินก็สิพยายามเฮ็ดคลิปพี่น้องครับผมก็ ไอ้สายหาอยู่หากินของเรานะครับเนาะ ก็สิเฮ็ดสลับกันไปครับผมให้มันหลากหลายครับผม เอาครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกัน EP หน้าครับผม